งานแม่ยุ่งอ่ะหนูมาทานข้าวเร็วปุ๊บปั๊บมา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 หม่ำเร็วมานี่มามานี่เร็ว ปุ๊บปั๊บมานี่เร็วมามาหม่ำนี่มานี่คาโบนาร่านะลูกนะ นี่ดูดูดูข้าวหนูแล้ว มา เอา หม่ำหน่อยเร็ว นิดนึงแล้วคนดีมา อ่าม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 าโอ้ดูสิกินได้หรือเปล่า ดูสิอ่าล่วงล่วงล่วงอ่ากินกินเก่งลูกเก่ง อ่าเก่งจ้ะลูก อืมมามาอืมกินที่สุดก็กินแล้วคนดีของแม่หม่ำข้าว อร่อยเลย ก็ข้าวไม่ยอมกินเนี่ยต้องมาเสียตังค์ซื้อคาโบนาร่าสงสารแม่ไหม หืม นั่นไงสองรอบสามรอบอะ ไปดูข้าวก็มีในชาม สรุปคือ ความเป็นจริงคือ อย่าบอกนะ ว่าเธอเมินคาโบนาร่า แต่เธอมากินข้าวคลุกปลาเนี่ยนะ จ้ะตามใจลูกค่ะ แม่นั่งดูลูกกินข้าวดีกว่า